สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้เรากลับมาที่ Google Gemini กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ยังคงอยู่กับ Google Gemini ที่ทำงานบนสมาร์ทโฟน หรือว่าบนมือถือนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้รูปภาพกับ Google Gemini ซึ่งจะนำเสนอคุณในหลากหลายมุมมองในหลากหลายลักษณะ ซึ่งคุณได้ประโยชน์อย่างแน่นอน จะมีเรื่องราวอย่างไรครับ ไปติดตามกันนะครับสำหรับคุณที่ยังไม่เคยติดตั้ง Google Gemini เลยนะครับ คุณไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับที่ ไอคอนรูปแว่นขยายทางด้านล่าง แล้วไปทางด้านบนพิมพ์คำว่า Gemini นะครับ คุณติดตั้ง Gemini ให้เรียบร้อย ก็หน้าตาไอคอนแบบนี้นะครับ ผมติดตั้งแล้วผมก็จะกดเปิดเลยนะครับอ่ะเราไปดูกันครับว่า Gemini หน้าตาเป็นแบบไหน คือ EP ก่อนหน้านี้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับการ generate รูปภาพใน Google Gemini ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ จะแตกต่างออกไปนะครับ วันนี้จะทำงานกับรูปภาพทำงานอย่างไรครับอ่ะมาดูเปิด Google Gemini ขึ้นมาขึ้นหน้าจอต้อนรับแบบนี้ วันนี้ยังคงเป็น EP ต่อเนื่องนะครับ ผมจะใช้ Google Gemini 2.0 Flash Experimental เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น เวอร์ชั่นทดลองแต่เขามีความรวดเร็วครับ ผมก็ทดลองให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเลย ในเบื้องต้นตอนแรกแล้วเวลาที่เราใช้มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนกับรูปภาพเนี่ยแน่นอนครับไอคอนทางด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นรูปกล้องถ่ายรูปครับ คุณผู้ชมก็เอานิ้วกดไปตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อกดไปแล้วเขาจะพาเราเข้าไปที่หน้าจอของการถ่ายภาพ แน่นอนครับ เราสามารถเดินไปถ่ายภาพไปถาม Gemini ไปได้เลย แต่ว่าวันนี้เพื่อความสะดวกรวดเร็วผมจำเป็นนะที่จะต้องนำภาพที่ถ่ายมาแล้วนะครับ มาทำให้คุณผู้ชมได้รับชม เนื่องจากว่าผมไม่ได้เดินถ่ายภาพไงครับ ผม ส่วนใหญ่แล้วก็จะอัดวิดีโอในสตูดิโอเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะไปเดินถ่ายภาพจึงไม่ได้ทำขึ้นมาอ่ะทีนี้รูปภาพต่างๆที่ผมจะนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้มีอะไร กดนิ้วไปที่ปุ่มทางด้านซ้ายตรงนี้ครับเขาก็จะพาเราเข้ามาในพื้นที่สำหรับ ค้นหาภาพที่เราต้องการ ผมยกตัวอย่างนะ ผมสงสัยจังเลยว่าภาพนี้คืออะไร ผมก็ไปเลือก ภาพที่ต้องการมาหลังจากนั้น ผมก็เอานิ้วกดไปที่คำว่าแนบ จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะใส่คำสั่งเข้าไปได้นะครับอ่ะผมจะถามเขาว่าภาพนี้คืออะไร อันนี้คือผมเตรียมพร้อมมาแล้วจะได้ไม่เสียเวลาในการพิมพ์สำหรับคุณผู้ชมเองสามารถที่จะพูดตรงนี้ได้เลย และเมื่อเราพูดเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นคำถามให้กับทาง Google Gemini นะครับเขาจะไปค้นหาข้อมูลให้เราเลย และข้อสำคัญก็คือว่า เขาก็จะอ่านให้เราด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย อ่ะตอนนี้ผมใช้วิธีการพิมพ์นะผมก็ใช้วิธีการ กดนิ้วไปที่ไอคอนรูปจรวดเพื่อถามเขานะครับ เขาก็จะบอกว่า ภาพนี้เป็นภาพของ ชามอรินกานะครับ ซึ่งเป็นชาสมุนไพรก็คือชามะลุมนั่นแหละนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆที่เป็นชามะลุมนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชานี้ประโยชน์นะครับ รสชาติ วิธีชง ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ถ้าหากว่าเราชื่นชอบเราถูกใจ เราสามารถกดถูกใจให้กับทางGemini ได้นะครับ แล้วก็บอกว่าเข้าใจง่ายหรือว่าถูกต้องหรือว่าครบถ้วนอะไรประมาณนี้หรือจะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมก็ได้ แล้วก็กดส่งตรงนี้นะครับ จะช่วยให้ทาง Google Gemini มีข้อมูลดีๆนำไปประมวลผลว่าเอาละสิ่งที่เขานำเสนอเราเนี่ยดีมากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะ สมมติว่าคุณผู้ชมเดินไปในพื้นที่ต่างๆ แล้วถ่ายรูปมาคุณผู้ชมก็ใช้วิธีการตรงนี้ได้นะครับ ถามทาง Google Gemini ว่าสิ่งสิ่งนี้คืออะไร อ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับรูปภาพแรกต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพที่ 2 กันต่อเลยครับว่าผมจะทำอะไรต่อนะอ่ะกดนิ้วไปที่ไอคอนแกลเลอรี่นะครับ จากนั้นผมก็ไปเลือกอาหารที่ผมชอบรับประทานอย่างมากเลยนะครับ ก็คืออาหารสิ่งสิ่งนี้นะครับ แต่ว่า ตอนนี้ prompt ที่ผมจะใช้ผมจะไม่ถามว่าคืออะไรหรอกเนื่องจากว่ายังไงยังไงผมก็รู้อยู่แล้วครับว่า ตรงนี้ก็คือผัดกะเพรานะครับ ผมก็จะถามเขาประมาณนี้ว่าอาหารในภาพนี้คืออะไรมีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วก็มีวิธีการในการทำอย่างไร ผมก็ถามไปทาง Gemini ได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าทาง Gemini เนี่ยเขาจะให้คำตอบเราอย่างไรจะช่วยเหลือเราได้มากน้อยแค่ไหน เขาบอกว่าผัดกะเพรากุ้งราดข้าวนะก็บอกส่วนประกอบหลักนะครับ ก็จะมีกุ้ง มีใบกระเพรา มีพริก มีกระเทียม บอกหมดเลย บอกวิธีการทำให้ด้วยนะครับ ซึ่ง นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของเคล็ดลับเพิ่มเติม แน่นอนว่าถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการผัดกระเพรานะครับ คุณก็สามารถที่จะเอาสูตรจากตรงนี้ไปลองผัดกระเพราดูได้ จะเห็นว่าเพียงแค่ นำรูปภาพอัปโหลดขึ้นไปยังสมาร์ทโฟนใน Google Gemini นะครับ ถามเขาในลักษณะแบบนี้เขาก็ช่วยเราได้มาก ๆ เลย มาดูกันต่อเลยนะครับกับภาพที่ 3 เดี๋ยวไปดูครับภาพที่ 3 ผมเตรียมอะไรมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอ่ะเอานิ้วกดไปที่ปุ่มค้นหารูปภาพนะอ่ะกดเจ้าสุนัขตัวน้อยตัวนี้กดแนบครับ จากนั้นผมเตรียม prompt อะไรไว้นะครับ ผมอยากรู้ว่าสุนัขเนี่ยคือภาพตรงนี้เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นสุนัข แต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าเป็นสุนัขพันธุ์อะไรนะครับ เราก็เลยบอกว่าขอข้อมูลสุนัขตัวนี้อย่างละเอียดละกัน ให้ทาง Gemini ช่วย หามาให้เราหน่อย เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นได้ว่านอกจากที่คุณอยากจะรู้ว่าภาพนี้คืออะไรแล้วนะครับ คุณไปค้นหาอาหารเนี่ยนะครับ ไปถามเกี่ยวกับอาหารเอารูปภาพของอาหารไปถาม เขาบอกสูตร พอเอาภาพสุนัขนะครับ เขาก็จะบอกข้อมูลเกี่ยวกับสุนัขนะครับ ว่าสุนัขตัวนี้ดูเหมือนจะเป็นสุนัขพันธุ์ไทย หรือว่าสุนัขพันธุ์ทางนะครับ เนื่องจากมีลักษณะที่ไม่ตรงกับสายพันธุ์ใดๆ แน่นอนเขาก็จะบอกรูปร่างลักษณะข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆ ให้กับเรา ข้อสังเกตนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เป็นอะไรที่เราก็จะได้ทราบครับว่าอ่ะเราจะเลี้ยงสุนัข ตรงเนี้ยเราพันธุ์นี้เราจะเลี้ยงอย่างไรนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ มาดูกันต่อเลยว่าทำอะไรได้อีกนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะเอานิ้วกดไปที่ ปุ่มสำหรับค้นหาเดี๋ยวมาดูนะ โอเค ผมขอเลือกดอกไม้สักหนึ่งดอกก็แล้วกันนะครับ กดปุ่มแนบเหมือนเช่นเคยครับ แล้วก็ผมไปเอา prompt มานะ ผมถามว่าดอกไม้ ดอกนี้คืออะไรนะครับ ผมก็ถามไปที่ทาง Gemini จะเห็นได้ว่าลักษณะการใช้รูปภาพเนี่ยมันสะดวกนะครับ เพราะว่าภาพหนึ่งภาพมันแทนคำพูด ได้มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราเอาภาพมาถามทาง Google Gemini เนี่ยเขาก็จะช่วยให้ข้อมูลเราได้เป็นอย่างดี ดอกไม้ในภาพคือดอกลีลาวดีก็จะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษชื่อเรียกอื่นๆ โน่นนี่นั่นลักษณะต่างๆ อย่างครบถ้วนนะครับ เห็นไหมแค่ดอกไม้เพียงดอกเดียวนะครับเขาก็ให้ข้อมูลเราได้อย่างละเอียด บางคนก็อาจจะไม่รู้ ที่มาที่ไปต่างๆนะครับ แต่ทาง Gemini ก็ช่วยเราได้ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งภาพครับที่เตรียมมาให้ในวันนี้นะครับ ภาพนี้ก็จะเป็น ภาพเกี่ยวกับสถานที่ดูบ้างนะครับ ผมขอเลือกสถานที่นี้ก็แล้วกัน อยากจะรู้จังเลยว่าทาง Google Gemini เนี่ยเขาจะรู้หรือเปล่านะครับ ผมถามเขาสั้นๆว่าสถานที่เนี้ยคือที่ไหนนะครับ ก็พิมพ์ลงไปแบบนี้ง่าย ๆ แล้วก็ เอานิ้วกดที่ปุ่มจรวดครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าทาง Gemini จะรู้ไหมว่าสถานที่นี้คือที่ไหนนะครับ จากที่เห็นเนี่ยสถานที่นี้คือนาเกลือ เป็นสถานที่ผลิตเกลือสมุทร ก็จะบรรยายนะครับ มีพื้นที่โล่งๆนู่นนี่นั่น เกี่ยวกับการทำนาเกลืออย่างครบครันเลย เพราะฉะนั้นแล้วเห็นไหมแค่รูปภาพเพียงรูปเดียวเนี่ย Gemini ตอบโจทย์ช่วยเราได้มากมาย ผมจะถามเขาต่อนะ ภาพนี้จัดองค์ประกอบของภาพเป็นอย่างไร สมมุติว่ากรณีที่ว่า คุณเป็น คนถ่ายภาพนะครับ คุณเป็นคนถ่ายภาพเนี่ย บางครั้งคุณก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าภาพนี้มีการจัดองค์ประกอบที่ดีหรือเปล่า เพราะว่า Gemini เองเนี่ยกดปุ่มแนบต่อนะ Gemini เองเนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะมีความสามารถตรงนี้หรือเปล่า นอกจากการค้นหาข้อมูลนะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะวิเคราะห์ภาพได้หรือเปล่า มาดูกันนะครับ เขาก็จะบอกว่าภาพนี้นะครับเป็นภาพนาเกลือนะครับ สามารถวิเคราะห์องค์ประกอบภาพได้ดังนี้ เส้นนำสายตาเขาก็จะเล่านู่นนี่นั่น กด 3 ส่วนเขาก็จะบอกไม่เป๊ะนู่นนี่นั่น แน่นอนครับประโยชน์ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถนะครับที่จะนำข้อมูลต่างๆที่ทาง Google Gemini บอกคุณเนี่ยไปปรับปรุงในการที่คุณจะถ่ายภาพให้ดีขึ้นได้อีกด้วยนะอ่ะมาดูอีกหัวข้อหนึ่งที่ผมเตรียมไว้นี่ไงฉันควรปรับปรุงอย่างไร แต่จริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยผมไม่ต้องถามละเหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะว่าทาง Google Gemini บอกแล้วครับ เราต้องปรับปรุงอะไรตรงไหนอย่างไร เมื่ออ่านครบถ้วนแล้ว คุณก็ลองดูรูปภาพนะครับ แล้วคุณก็เอาไปวิเคราะห์ว่าจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า และก็ถ้าหากว่าคุณอยากถ่ายภาพได้ดีขึ้นนะครับ คุณก็ไปปรับปรุงวิธีการถ่ายภาพตามที่ทาง Google Gemini แนะนำ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ การใช้รูปภาพกับ Google Gemini นะครับบนมือถือ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามก็เหมือนเช่นเคยเลยครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ